คัมภีร์รถมือสองตอนเจาะข่าวเด่นประเด็นดัง สุดช้ำเก็บเงินทั้งชีวิตดาวรถกระบะสุดท้ายถูกเต็นท์รถโกง วันนี้ขอขอบคุณช่อง Mono ยี่สิบเก้า มากๆนะครับ อาจจะเป็นข่าวที่เก่าและ แต่ว่าเห็นว่ามีประโยชน์เกี่ยวข้องกับเรื่องของเต็นท์รถวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเล่าข่าวให้ฟังย่อๆสักเล็กน้อยแล้วกันนะฮะ ก็มีคุณลุงท่านหนึ่งในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็ทำงานเก็บเงินนะอาจจะไม่ได้มากมายอะไรนะครับ ก็สนใจอยากจะซื้อรถมือสองก็ไปดูรถกระบะคันหนึ่งที่เต็นท์รถแห่งหนึ่งนะครับเป็นปี สองพันแปด นะโดยจุดที่ทำให้คุณลุงท่านนี้สนใจแล้วก็เข้าไปดูรถก็คือว่าทางเต็นท์โฆษณาชวนเชื่อว่าติดแบล็คลิสต์ก็จัดไฟแนนซ์ได้อ่านะก็เข้าไปดูรถเสร็จสรรพนะก็เจอคนขายเสร็จก็คนขายคุยดีด้วยความที่อ่าคุณลุงชัยยาแล้วกันตามชื่อในข่าวไว้ใจก็เลย ทางผู้ขายก็ขอเงินมัดจำไว้เบื้องต้น หนึ่งหมื่น บาท เพื่อให้ดำเนินการจัดไฟแนนซ์ยื่นเอกสารนู่นนี่นั่นนะครับคุณลุงก็วางเงินมัดจำไปก่อน หนึ่งหมื่น บาทนะครับหลังจากนั้นก็จัดไฟแนนซ์ไปนะฮะก็ใช้เวลาอยู่สัก สองสาม วันก็ปรากฏว่าก็ไม่ผ่านนะครับถึงแม้ว่าจะโฆษณาไว้แล้วว่าติดแบล็คลิสต์ก็จัดได้ปรากฏว่าไม่ผ่านนะครับก็ไม่เป็นไรทางเต็นท์ก็บอกโอเคนี่แค่ยกแรกเดี๋ยวมียกแก้ตัวให้นะฮะรอบนี้ก็เลยเสนอว่าเอาชื่อลูกชายแล้วกันนะฮะเพราะว่าคุณลุงติดแบล็คลิสต์อาจจะเป็นเคสยากลองชื่อลูกชายสิดูว่าจะผ่านไหมแต่ว่ารอบนี้ทางคนขายก็เสนอนะครับให้ทางคุณลุงเนี่ยวางมัดจำเพิ่มอีกสัก สองหมื่น ละกันก็ถือว่าอาจจะได้เป็นหลักประกันว่าเอาจริงนะฮะเพราะว่าการจัดไฟแนนซ์จะต้องนัดไฟแนนซ์มานู่นนี่นั่นนะเพื่อให้ชัวร์ว่าคุณลุงเอาจริงก็ขอมัดจำอีก สองหมื่น อ่าแต่รอบนี้เนี่ยเพิ่มอีก สองหมื่น ก็รวมเป็น สามหมื่น นะฮะคุณลุงก็บอกว่าอ่ารอบนี้ถ้าเกิดว่าเพิ่มมัดจำแล้วเนี่ยขอเปลี่ยนคันได้ไหมเป็นปี สองพันสิบเอ็ด ใหม่ขึ้นนิดนึงทางผู้ขายก็โอเคไม่ติดเปลี่ยนคันก็ได้นะแถมยังใจดีให้รถมาใช้ก่อนล่วงหน้าด้วยอ้าวเป็นของฟรีอย่างนี้ใครไม่เอาล่ะครับจ่ายแค่มัดจำไป สามหมื่น ได้รถมาขับล่วงหน้าก็เอาสิครับแล้วก็ยื่นชื่อลูกชายซื้อไปหลังจากนั้นไม่นานนะฮะก็สักพักก็ทางเต็นท์ก็ติดต่อกลับมาบอกว่าลูกชายเนี่ยก็ไม่ผ่านเช่นกันนะฮะก็ติดบูโรเหมือนกันพอดีเคยล่าช้าเรื่องมอเตอร์ไซค์นะครับแต่รอบนี้เนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวทางเต็นท์ก็จะมีวิธีแก้ให้นะอาจจะจัดหลายยกหน่อยแต่ว่าผ่านสุดท้ายผ่านแน่ๆแหละแต่ว่าเดี๋ยวรถคันนี้เนี่ยทางเต็นท์ก็มีการติดต่อมาอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามบอกว่าเดี๋ยวจะขอรถกลับไปดำเนินการต่อภาษีหน่อยแต่ว่ารอบนี้ทางเต็นท์ต้องบอกว่าเออผ่านแน่ๆแหละแต่ว่าขอค่าดำเนินการหน่อย หกพัน อ่ะด้วยความที่ลุงไม่คิดอะไรนะคิดว่าเต็นท์เขาก็โอเคมีน้ำใจให้รถมาใช้ก่อนนะด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจคิดว่าไม่น่าจะมีอะไร ไม่ชอบมาพากลก็เลยให้รถคืนไปก็คงจะไปต่อภาษีละมั้งเดี๋ยวเขาก็คงจะจัดไฟแนนซ์ให้อีกรอบนึงละมั้งก็ผ่านไปสักระยะนะฮะรวมๆสัปดาห์เหมือนกันก็เอ๊ะชักไม่ชอบมาพากลดูแปลกๆเอ๊ะถ้ามันไม่ได้จริงๆเดี๋ยวเราก็ไม่เอาก็ได้มั้งเดี๋ยวไปเอาเงินคืนดีกว่านะก็โทรติดต่อไปปรากฏว่าปิดเครื่องหนีเลยฮะติดต่อไม่ได้อ้าวรีบขับรถไปดูที่เต็นท์ที่เคยไปดูรถปรากฏว่ารถไม่เหลือแล้วครับปิดเต็นท์หนีเรียบร้อยอุ้ยตายแล้วก็เลยรู้ทันทีเลยว่าเอาแล้วโดนมิจฉาชีพหลอกเข้าให้แล้วนะฮะก็เลยไปแจ้งความกับสถานีตำรวจก็เลยเป็นข่าวขึ้นมานะนอกจากนี้ทางคุณลุงก็ตระเวนขับรถดูตามเต็นท์ในตัวจังหวัดด้วยนะฮะก็ปรากฏว่าไปเจอฮะไปเจอรถคันที่เขาเคยดูในวันที่เขาไปจองนะฮะกับเต็นท์ที่เขามาหลอกนี่แหละก็ปรากฏว่าก็เข้าไปสอบถามว่าเอ้ยรถคันนี้ทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะผมเคยวางเงินมัดจำไว้นะปรากฏว่าก็เฉลยเลยฮะเจ้าของเต็นท์ก็บอกว่าจริงๆแล้วเป็นรถของเขานี่แหละแต่ทางมิจฉาชีพนี่ได้มายืมรถไปช่วยขายหรือว่ามีการเคยเอาไปจอดฝากขายไว้แต่ว่าด้วยความที่อาจจะขายไม่ได้หรือไม่ชำระเงินตามกำหนดอะไรก็เลยเอารถกลับคืนมาแล้วถามว่าติดต่อได้ไหมก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกันเรียกว่ามิจฉาชีพก็ หลอกยืมรถจากเต็นท์รถตัวจริงไปหลอกเงินมัดจำลูกค้ามาอ่าก็ไล่เรียงกันประมาณนี้ละกันนะฮะทีนี้ก็เลยพอจะจับประเด็นได้หลายประเด็นอยู่นะครับถ้าเราเป็นชาวบ้านทั่วทั่วไปตาสีตาสานะที่อาจจะไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการดูรถมือสองเนี่ยถ้าเราจะไปตระเวนดูตามเต็นท์รถเนี่ยเรามีวิธีสังเกตยังไงเพื่อให้หลีกเลี่ยงการพบเจอมิจฉาชีพนะครับต้องบอกว่ารูปแบบของเต็นท์ในต่างจังหวัดนะฮะก็อาจจะมีทั้งส่วนที่คล้ายในกรุงเทพก็มีกับส่วนที่ไม่ค่อยคล้ายก็มีถ้าเป็นเต็นท์ไซส์ใหญ่หรือไซส์กลางเนี่ยอาจจะคล้ายๆในกรุงเทพส่วนใหญ่ก็อยู่ในชุมชนอยู่ในตัวเมืองก็จะเป็นเต็นท์ที่มีสถานที่ชัดเจนมีหลังคา มีออฟฟิศมีป้ายใหญ่โตมีช่องทางการติดต่อชัดเจนเนาะแต่เราจะเห็นเต็นท์เล็กๆนะตามชานเมืองตามต่างจังหวัดที่อยู่ไกลๆที่อาจจะจอดรถไม่ได้เยอะจอดห้าคันหกคันเจ็ดคันหรือเป็นห้องแถวง่ายๆหรือว่าเป็นเพิงเป็นหลังคาหรือว่าเป็นเต็นท์ผ้าใบง่ายๆเป็นสแลนง่ายๆที่อาจจะไม่ได้มีป้ายมีอะไรชัดเจนมากนักซึ่งอันเนี้ยจะให้ข้อสังเกตไว้นิดหนึ่งละกันถ้าซื้อเต็นท์รถที่ดูน่าเชื่อถือก็ย่อมมีโอกาสที่จะเจอมิจฉาชีพน้อยนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่เราถ้าเราไปดูเต็นท์ที่อาจจะไม่ได้ไซส์ใหญ่มากนะครับก็ดูป้ายนะครับดูป้ายว่าเออมีช่องทางการติดต่อชัดเจนไหมป้ายดูคงทนดูถาวรหรือว่าเป็นป้ายชั่วคราวที่เพิ่งทำขึ้นมาก็ได้
มันเล็กน้อยแต่มันคือความน่าเชื่อถือใช่ไหม
นะฮะ อ่ามันเป็นมันเป็นจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆเช่นเอ๊ะป้ายดูไม่แข็งแรงป้ายดูเหมือนจงใจทำมาชั่วคราวใช้ประเดี๋ยวประดาวป้ายดูไม่ถาวรดูแบบดูแปลกๆหรือว่าสถานที่หลังคงหลังคาดูแล้วมันไม่ค่อยน่าเชื่อถืออันนี้ก็ต้องระวังนะครับหรือว่าจะเข้าไปใน Google Map ลองหาซิมีชื่อนี้บน แมปไหม อ่ามีใครมากดรีวิวกดให้คะแนนอะไรบ้างไหมมีใครพูดถึงอะไรบ้างไหมก็พอได้นะรวมถึงเบอร์ติดต่อต่างๆที่อยู่ตามป้ายคอยสังเกตคอยจดไปโทรที่เอ๊ะใครรับสายมันมีเบอร์นั้นจริงหรือเปล่าอ่าอ่าถ้าโทรไปไม่ติดไม่มีเบอร์นี่อาจต้องระวังแหละอ่าหรืออาจจะสอบถามจากคนในพื้นที่ว่าเอ๊ะเต็นท์นี้อยู่มานานหรือยังเป็นใครมาจากไหนอันนี้ก็พอได้นะครับเต็นท์รถที่เราเข้าไปเนี่ยนะฮะนอกจากสถานที่ที่เราดูแล้วเนี่ยดูป้ายดูชื่อร้านดูเบอร์โทรอะไรทั้งหลายแหล่แล้วเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามีเล่มทะเบียนเล่มจริงที่เราสามารถขอดูได้อันนี้จะดีที่สุดนะฮะแต่ก็ไม่ได้ว่าแน่นะฮะว่าเห็นเล่มจริงแล้วจะเป็นรถของเขาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะฮะเพราะฉะนั้นมันต้องมีอะไรอีกหลายอย่างที่ที่เราต้องสังเกตนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอาแบบง่ายๆนะครับทั่วๆไปเลยก็ ในเต็นท์รถปัจจุบันถ้าถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยทุกปีต้องมีการต่ออายุใบค้าของเก่า นะครับแล้วก็ใบจดทะเบียนพาณิชย์แต่ใบจดทะเบียนพาณิชย์เนี่ยเขาจะจดแค่รอบเดียวนะฮะเราสามารถที่จะขอทางผู้ขายหรือเจ้าของเต็นท์ดูได้ว่าเอ้ยผมขอดูใบจดทะเบียนพาณิชย์ของคุณหน่อยสิว่าเออจดในนามของใครชื่อร้านตรงไหมสถานที่บ้านเลขที่ตรงไหมนะฮะรวมถึงใบค้าของเก่าเนี่ยจะต้องต่อทุกปีเพราะฉะนั้นถ้าขอดูใบค้าของเก่าแล้วโอ้โหใบค้าของเก่าหมดอายุมาเป็นสิบปีแล้วหรือว่าใบค้าของเก่าไม่อัปเดตเลยชื่อก็ไม่ตรงสถานที่ก็ไม่ใช่อันนี้ต้องระวังอ่ะทีนี้ถามว่าแล้วถ้าท่านพลาดไปแล้วล่ะเกิดโดนหลอกโดนต้มกันไปแล้วนี่จะทำยังไงก็ต้องบอกว่ามันก็คงทำอะไรไม่ไม่ได้มากกว่าการที่จะไปแจ้งความนะฮะไปดำเนินคดีกันไปแต่ว่าต้องบอกว่าโอกาสที่จะตามตัวได้มันก็ยากมากเพราะว่าพวกนี้มันเป็นมืออาชีพเป็นมิจฉาชีพที่วางแผนมาอย่างดีที่จะจงใจกินเงินมัดจำก็ดีกินเงินค่า เงินดาวหรือว่าอะไรทั้งหลายแหล่ก็ดีแล้วก็ปิดเครื่องหนีหายตัวเพราะฉะนั้นมันมีวิธีพอป้องกันได้ก็คือทุกครั้งที่เราจะจ่ายเงินมัดจำให้ใครเนี่ย แนะนำให้จ่ายด้วยวิธีการโอนเข้าบัญชี นะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรวันเวลาเมื่อไหร่เป็นหลักฐานรวมถึงถ้าขอดูบัตรประชาชนผู้รับเงินและขอถ่ายไว้เลยอ่าหรือถ่ายรูปเป็นหลักฐานก็ได้ว่าอ่าโอนเงินกับนายนี้เวลานี้วันนี้เป็นค่าอะไรเพื่อให้มีหลักฐานอย่างเงี้ยก็จะช่วยได้นะครับหลีกเลี่ยงการจ่ายเงินดาวเงินมัดจำหรือค่าอะไรทั้งหลายแหละเป็นเงินสดนะเพราะว่าเราไม่สามารถติดตามได้ว่าเขาชื่ออะไรนามสกุลอะไรจ่ายให้เมื่อไหร่นะครับอันนี้ก็พอช่วยได้ทีนี้เรามาถอดบทเรียนจากเรื่องในข่าวนี้กันดีกว่านะฮะว่าประเด็นที่น่าสนใจมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะฮะโฆษณาชวนเชื่อติดบูโรจัดไฟแนนซ์ได้จริงหรือข้อสังเกตนะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่มิจฉาชีพใช้มุกนี้ก็คือปล่อยรถมาให้ใช้งานก่อนทั้งนั้นที่ยังติดบูโรเพื่อสร้างความเชื่อใจ อ่าสร้างความเชื่อใจว่าเขาเนี่ยน่าจะไว้ใจได้นะเพื่อที่จะกลับมาเล่นมุกที่สามในวันที่สามก็คือกลับมาขอรถคืนไปต่อภาษีนะด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจว่าเอ๊ะถ้าเขาซีซัวจริงเขาเป็นมิจฉาชีพจริงเขาคงไม่ปล่อยรถมาให้เราใช้หรอกมั้งอ่าทีนี้เราก็ติดกับดักเขาแล้วต้องบอกว่าในการปล่อยรถมาใช้งานก่อนด้วยความเป็นเต็นท์รถนะฮะเป็นไปไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งรู้ทั้งรู้ว่าติดบูโรแล้วให้รถมาใช้ล่วงหน้าเป็นไปไม่ได้เลยจะเป็นไปได้กรณีเดียวก็คือเราเป็นลูกค้าที่ดีมากเช็คเครดิตบูโรไปแล้วผ่านชัวร์ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกค้าเก่าที่ซื้อขายกันมานานอันนี้โอเคเคยเห็น รวมถึงเราก็บางทีก็มีอ่าบางทีลูกค้าดาวมาครึ่งหนึ่งแล้วขาดเอกสารแค่บางตัวไฟแนนซ์เช็คและฉลุยอันเนี้ยอาจจะเป็นไปได้ที่เขาให้รถมาใช้ล่วงหน้าแต่ในเคสนี้ต้องบอกว่าเป็นไปได้ยากนะเพราะฉะนั้นต้องระวังไว้เลยนะฮะใครบอกติดบูโรจับได้แล้วโอ้โหเอารถบอกเอาไปใช้ก่อนเลย <laughs> นี่ต้องระวังต้องระวังเลยการซื้อแทนกันช่วยให้ผ่านได้จริงหรือไม่ จริงๆแล้วต้องบอกว่าการซื้อแทนกันโดยนโยบายของไฟแนนซ์เป็นสิ่งที่ผิดนะครับผิดผิดเลยคือผิดทั้งตามหลักระเบียบนโยบายของไฟแนนซ์เองก็ดี แล้วก็ผิดด้วยนะฮะในกรณีที่ก็ถ้าเกิดว่ามีการเกิดหนี้เสียขึ้นมาแล้วไปถึงศาลนะมีการฟ้องร้องกันขึ้นมาถ้าเกิดว่าเราไม่จ่ายนะอันนี้เราก็ผิดด้วยเพราะถือว่าในกระบวนการขอสินเชื่อเนี่ยเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรใช้ใช้กระบวนการที่ไม่ชอบเพื่อให้ผ่านสินเชื่อเราเราก็อาจจะมีความผิดเต็มๆเลยนะครับแต่ถามว่าในทางปฏิบัติถ้าทำสำเร็จสามารถทำได้ไหมทำได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าพูดตรงๆก็คือหมายความว่าเวลาซื้อแทนกันเนี่ยเราไม่สามารถจะไปบอกไฟแนนซ์ได้ว่าคนนี้ซื้อแทนผมนะครับหรือว่าคนไปซื้อแทนเออผมซื้อแทนคนนี้ไม่ได้นะคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ทำได้คือเป็นการแอบทำนะเป็นการแอบทำหรือว่าจงใจร่วมกันอ่าสมรู้ร่วมคิดในการหลอกไฟแนนซ์นะครับเช่นผมรู้ตัวว่าผมติดบูโรใช่ไหมอ่ะผมมีลูกที่เพิ่งมีทำงานหรือว่าผมมีพี่น้องที่แบบทำงานแล้วประวัติดีอ่าผมก็จะบอกว่าเออเออเองซื้อแทนหน่อยนะถ้าไฟแนนซ์ถามบอกเองใช้เองขับเองกู้เองนะอ่าเดี๋ยวเรื่องผ่านแล้วก็เดี๋ยว มาใช้ต่อเดี๋ยวผมส่งเองส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีนี้ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้แต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะฮะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราผ่อนไม่ไหวเราโดนยึดขึ้นมาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวพอไปถึงศาลแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราผ่านหรือไม่ผ่านก็ขอให้ปล่อยให้เป็นตามกระบวนการทางไฟแนนซ์ตามธรรมชาติไปนะครับส่วนต่อมานะฮะมีคำว่าเพิ่มเงินดาวหลายคนอาจจะเจอนะเวลาไปจัดไฟแนนซ์โดยเฉพาะคนที่เครดิตไม่ค่อยดีมีทั้งคำว่าเพิ่มเงินดาวเพิ่มเงินมัดจำต่างกันยังไงต้องบอกว่าเงินดาวกับเงินมัดจำจริงๆแล้วคนละอย่างกัน นะครับมัดจำหมายถึงว่าเงินที่จ่ายล่วงหน้าเพื่อเป็นสัญญาเบื้องต้นว่าฉันตั้งใจจะซื้อคันนี้จริงๆนะครับเช่น รถ ห้าแสน มัดจำ ห้าพัน นะฮะแปลว่าทำสัญญาไว้เบื้องต้นว่าอีก สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเดี๋ยวจะต้องเอามาจ่ายณวันเวลาที่ตกลงจะไม่เหมือนกับดาวนะครับดาวเนี่ยมันจะคือเงินบางส่วนที่เรามีที่เราไม่ต้องกู้นะครับเช่นรถ ห้าแสน เรามีเงินดาว หนึ่งแสน แสดงว่าอีก สี่แสน เราต้องกู้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นดาวน้อยก็กู้มากดาวมากก็กู้น้อยไม่ดาวเลยดาวศูนย์บาทก็คือกู้เต็มราคาเพราะฉะนั้นจะคนละอย่างกับมัดจำนะฮะเพราะฉะนั้นดาวจะมากจะน้อยจะเพิ่มหรือจะไม่เพิ่มเนี่ยมันขึ้นอยู่กับวงเงินที่เรากู้ได้เพราะฉะนั้นคนที่เครดิตดีกู้ได้เต็มราคาไม่ต้องดาวก็ได้หรือดาวน้อยได้คนที่เครดิตไม่ค่อยดีอ่าไฟแนนซ์อาจจะให้วงเงินน้อยความเสี่ยงเยอะเหลือเกินปล่อยกู้เต็มวงเงินไม่ได้ก็เราก็เลยต้องเพิ่มดาวอันนั้นก็เป็นเหตุผลว่าเวลาเราไปกู้จริงเนี่ยที่เต็นท์บอกฟรีดาวออกรถศูนย์บาทสุดท้ายทำไมต้องเพิ่มดาวอันนั้นก็คือตามเครดิตเราตามความสามารถที่ไฟแนนซ์ประเมินให้จะต่างกับมัดจำนะฮะคำว่ามัดจำหมายความว่าวางเงินไปแล้วเนี่ยเป็นสัญญาว่ายังไงเสียผมซื้อคันนี้แน่ถ้าผมไม่ซื้อนะก็มีสิทธิ์ที่จะริบมัดจำได้ นะแต่ในเคสเนี้ย ต้องบอกว่าด้วยกระบวนการที่เกิดขึ้นมาในเคสนี้มันคือไม่ผ่านนะผู้ขายแจ้งมาแล้วว่าไม่ผ่านเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วจริงๆต้องคืนเงินมัดจำทั้งหมดเลย ถือว่าสัญญามันเกิดไม่ได้นะไม่เกี่ยวกับเงินดาวนะฮะเพราะว่าสัญญามันเกิดไม่ได้เพราะว่าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านเขามัดจำรวมไปแล้วทั้งหมดเนี่ยสามหมื่นหกพันบาทก็ถูกต้องนะฮะที่ทางคุณลุงชัยยาที่จะต้องไปเรียกร้องเงินคืนแต่ว่าปัญหาคือหายตัวไปแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยทำอะไรไม่ได้นะครับถ้าพลาดไปแล้วก็เป็นบทเรียนนะฮะก็คงให้เป็นหน้าที่ตำรวจไปแต่ว่ามุกนี้ต้องบอกว่ามิจฉาชีพใช้มานานใช้มายาวนานมากตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะเพราะฉะนั้นก็ฝากกันไว้นะฮะถ้าเราไม่อยากหลงกลเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับนอกจากที่จะไปดูสถานที่ดูป้ายดูอะไรทั้งหลายแหล่สิ่งที่เราพอช่วยได้ ถ้าดูทะเบียนรถเล่มจริงได้ขอดู นะครับสองถ้าดูใบทะเบียนจดการค้าใบทะเบียนพาณิชย์ได้ขอดูถ้าดูใบต่ออายุใบค้าของเก่าได้ก็ขอดูมีสามอย่างนี้ที่พอดูเบื้องต้นได้นะฮะส่วนองค์ประกอบอื่นๆก็เช็คกันตามที่เราสามารถทำได้เช่นเบอร์โทรเว็บไซต์ ไลน์ Official นะครับหรือว่าใน Google นะอ่ะแล้วสุดท้ายแนะนำกันนะเข้าไปดูกันได้ในเว็บไซต์สมาคม ยูชคา ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เบื้องต้นก็มีเต็นท์รถที่เป็นสมาชิกของสมาคมลงทะเบียนไว้ในนี้เรียบร้อยแล้วอัปเดตสถานะกันปีต่อปีเลยใครที่ต่ออายุใบค้าของเก่าต่อใบทะเบียนพาณิชย์ฐานข้อมูลจะอัปเดตกันตลอดเวลาอันนี้พอช่วยได้นะครับอ่ะก็ฝากกันไว้นะฮะกับคัมภีร์รถมือสองตอนเจาะข่าวเด่นประเด็นดังถ้าท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วชอบนะฮะอย่าลืมช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที มีเพื่อนฝูงมีญาติพี่น้องอยากซื้ออยากขายแนะนำกันมาได้นะครับ เดี๋ยวมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ส่งรูปรถมาตีราคากันได้เลยที่ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่าง แอท หนึ่งเก้า เอส พี เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันคัมภีร์รถมือสองในวันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.